Master Seeds เมล็ดพันธุ์บันดาลใจ รายการที่จะพาทุกท่านค้นหาแรงบันดาลใจจากบรรดาเมล็ดพันธุ์ชั้นเลิศของประชาชาติ วันนี้ INPRAYGROUND จะพาทุกท่านไปพบกับเมล็ดพันธุ์แห่งวงการสื่อสารมวลชนฮาลาล น้องไอนาพิมพัฒน์และน้องอัญญาพิมพ์ภัทราศิลปวงษา ไปพบกับทั้งคู่กันเลยค่ะ
วันนี้หนูจะมา พาไปดู ความเงียบของโควิดติดแล้วเอ้ยของโควิดติดติด
ละ
บาทถูกต้อง อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ชื่ออาจาค่ะ
อายุ
อายุ สามขวบค่ะ
ชื่อไอนาค่ะ อายุสิบเอ็ดขวบค่ะ
ตอนนี้น้องๆเรียนอยู่ที่ไหนกันคะ ชั้นอะไรแล้วเอ่ย
เรียนอยู่ที่สถาบันดันอินเตอร์โนเลจค่ะ ชั้น จี เจ็ด ค่ะ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนอินเตอร์โนเลจค่ะ
เค จี
เค จีหนึ่ง
พี่บีได้เห็นเป็นผลงานโปรเจกต์ปลายภาคนะคะ ของทั้งน้องอัญญาแล้วก็น้องไอนาเลยนะ อยากจะสอบถามน้องนิดนึงนะคะว่าผลงานตรงนี้ค่ะ มันเป็นผลงานเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างคะอยากจะให้ช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังนิดนึงเพราะประทับใจมากเลยค่ะ
โปรเจกต์เกี่ยวกับ Insert Video ค่ะ ในหัวข้อเรื่องความเงียบเหงาของสถานการณ์โควิดค่ะ
ไอนาคิดบทแล้วก็ถ่ายทำตัดต่อด้วยตัวเองเลยหรือเปล่าคะ
ทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเลยค่ะ แต่ว่ามีพ่อกับแม่ที่ช่วยให้คำปรึกษาค่ะ
ลองลองเล่ากระบวนการทำงานอันนี้ให้ครูบีฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อันดับแรกก็คือการเขียนสคริปต์ค่ะ ว่าจะพูดอะไรไปสถานที่ไหน แล้วก็ไปกี่โมงค่ะ พอเขียนสคริปต์เสร็จก็ไปสถานที่จริงค่ะ ไปถ่าย พอถ่ายเสร็จก็กลับมาตัดต่อแล้วก็อัดเสียงที่บ้านค่ะ
ตัดต่อเองเลยเหรอคะ
ตัดต่อเองค่ะ
อ๋อเก่งมากๆเลยใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อคะ
ใช้โปรแกรม Premiere Pro ค่ะ
แล้วก็ด้านน้องอันน้องอัญญาค่ะบีเห็นน้องอัญญาร่วมแสดงในงานชิ้นนี้ด้วยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ขา รู้สึกชอบค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะอัญญา
ตื่นเต้นค่ะ
อัญญาชอบถ่ายทำซีนไหนมากที่สุดคะ
ชอบชุดจีเลยค่ะ
ทุกซีนเลยเหรอเห็นมีนกแก้วด้วยอัญญาคุยกับนกแก้วด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คุยกับน้องคุยกับน้องเกมเมอร์ค่ะ
นกแก้วของใครคะ
ของพี่ไอนาค่ะ
ชอบไหมชอบแสดงไหมคะอัญญาคะ
แสดงค่ะ
ถ้ามีโปรเจกต์ต่อไปของพี่ไอนานี้อัญญาอยากไปร่วมแสดงด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ เรามาถึงเซ็นทรัลกันแล้วนะคะ โอ้โห ร้อนมากเลยค่ะ เอาโรลเลอร์เบลดมาเล่นได้เลยค่ะ
น้องไอนาทำงานในช่วงโควิดนี้มีอุปสรรคเยอะไหมคะ
มีอุปสรรคนิดเดียวค่ะ ก็คือการที่ไปสถานที่จริงลำบากค่ะ แล้วก็ไปลงสถานที่เสี่ยง แล้วก็หายใจไม่ออกเวลาใส่แมสค่ะ
เข้าใจเลยเพราะว่าไทยทำปกติก็ค่อนข้างลำบากอยู่แล้วเนาะมันก็จะค่อนข้างเหนื่อยแล้วเวลาเจออากาศร้อนนี่ค่อนข้างท้อเลยไหมคะ
ไม่ท้อค่ะ
น้องชอบการทำงานด้านสื่ออยู่แล้วไหมเอ่ย
ชอบอยู่แล้วค่ะ
อัญญาทำท่าอะไรคะจะบินแล้วเหรออัญญา
ผีเสื้อค่ะ
เสื้ออ๋อถ้าครูบีมีงานแสดงจะชวนน้องอัญญาไปด้วยเนี่ยอัญญาอยากไปไหม
ไปค่ะ
อัญญาเล่าให้ฟังได้ไหมว่าตอนที่ถ่ายทำอะค่ะมีมีเรื่องราวน่าสนุกอะไรบ้างอยากลองเล่าให้เพื่อนๆฟังไหมคะ
อึ๊บตือ
ตอนที่ถ่ายฉากบ้านผีสิงข้างหน้าค่ะ แล้วน้องก็บอกว่าน่าน่ากลัวเหมือนไปบ้านผีสิงเลย
มืดตื้อตื่อเลยค่ะ เรามาบ้านผีสิงกันเหรอคะ
หนูคิดบทเองเลยใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
เก่งมากเลยครูบีชื่นใจมากเลยค่ะมีความสามารถมากเลยหลังจากเนี้ยค่ะมีโปรเจกต์ที่เราอยากจะทำอีกไหมคะ
อ่ามีแผนว่าจะทำโปรเจกต์การถ่าย บีโรลค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ไอนามีมีเพจเป็นของตัวเองด้วยไหมลูก
มีเป็น อินสตาแกรม ค่ะ เอาไว้ลงรูปผลงาน
สะดวกให้เพื่อนๆไปติดตามด้วยไหมคะ
สะดวก
ส่วนมากไปผลงานด้านการถ่ายภาพแนวไหนลูก
ถ่ายภาพแนวสตรีทค่ะ
ไอนามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคำว่าสื่อฮาลาลต้องถูกหลักการแล้วก็ถูกลิขสิทธิ์บ้างคะ
สื่อฮาลาลก็คือสื่อที่ถูกตามหลักการศาสนา แล้วก็ถูกลิขสิทธิ์ก็คือการที่เราไม่ไปเอาผลงานของเขามาใช้โดยไม่ขออนุญาตค่ะ แล้วก็โดยที่ไม่ให้เครดิต
อยากให้กำลังใจคนที่ทำงานด้านสื่อฮาลาลยังไงบ้างคะลูก
อยากให้ทำตามหลักการศาสนาค่ะ หาข้อมูลแล้วก็ฝึกฝนเยอะๆค่ะ
อัญญาค่ะอยากให้กำลังใจคนที่เขาอยากจะแสดงแบบอัญญาบ้างยังไงบ้างคะลูก
สู้สู้ค่ะ
จากที่ไปถ่ายทำผลงานเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดอะค่ะมีอะไรจะพูดหรือให้กำลังใจคนที่เขากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้บ้างคะ
อยากให้คิดว่าไม่ว่าเราจะติดหรือไม่ติดก็ยังเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นค่ะ เพราะว่าถ้าเราติดเราก็จะทรงรับดุอาของเรา แล้วก็ทรงอภัยโทษให้แก่เรา แล้วก็ให้คิดว่าทุกอย่างนี้เราเป็นผู้ที่กำหนดทุกอย่าง และอย่างสุดท้ายก็คือเราจะไม่ทดสอบบ่าวของพระองค์ผู้ใดเกินความสามารถของบ่าว
อย่าลืมล้างมือ เพราะเจลแอลกอฮอล์ สวมแมส อยู่ห่างห่างกันด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ
ก็อยากให้ทั้งสองฝากผลงานของตัวเองหน่อยค่ะไหนไหนอัญญาอัญญาลองฝากผลงานหน่อยซิพูดยังไงดีคะฝากผลงาน
ติดตามหาพี่นะด้วยนะคะ
น่ารักมากเลยอ่ะไอนาปิดท้ายหน่อยลูกฝากผลงานหน่อยค่ะ
ฝากติดตามผลงานในอินสตาแกรมด้วยนะคะ
อนาคตจะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองไหมลูก
น่าจะมีค่ะ
ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะครูบีปลื้มใจมากๆเลยแล้วก็เป็นกำลังใจให้มากๆเลยขอให้ทั้งสองคนนะคะผลิตสื่อฮาลาลที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ต่อไปนะคะลูกเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะเดี๋ยวจะก็เล่าควายรอนนะคะ
ค่ะ
จากความชื่นชอบค่อยๆต่อยอดเป็นผลงานที่น่าประทับใจ InPlayground ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนค้นหาเมล็ดพันธุ์แห่งแรงบันดาลใจของตนเอง แล้วดูแลให้ดีสร้างคุณค่าแก่สังคมต่อไปนะคะ ร่วมส่งเรื่องราวของเหล่าเมล็ดพันธุ์บันดาลใจเพื่อส่งเสริมและผลักดันน้องๆเข้ามาได้ที่ Inbox Page InPlayground นะคะ ศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้ InPlayground ค่ะ
One, two, three, four.